จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อพระเจ้าต้องการที่จะล้างเผ่าพันธุ์มนุษย์ สวัสดีครับผมช่อง Caracat คลิปนี้เป็นการสปอยหนังเรื่อง The Remaining ถ้าพร้อมแล้วเชิญรับชมได้เลยครับ หนังเปิดเรื่องมาที่งานแต่งงานของแดนและสกายล่าเหล่าเพื่อนๆของเขาจึงมาร่วมแสดงความยินดีให้กับทั้งคู่ โดยทอมมี่เป็นตากล้องที่คอยเก็บภาพในช่วงเวลาสำคัญเอาไว้ และแจ็คเพื่อนสนิทอีกคนก็มาช่วยเป็นพิธีกรให้กับงานแต่งในครั้งนี้ จนทำให้ทุกอย่างสามารถผ่านไปได้อย่างราบรื่น และในขณะที่พ่อและแม่ของสกายล่ากำลังลงลิฟต์เพื่อกลับบ้านจู่ๆพวกเขาก็ล้มลงกับพื้นและจากโลกนี้ไปตลอดกาลทอมมี่จึงได้มาบอกเรื่องนี้กับสกายล่าซึ่งมันก็ทำให้เธอเสียใจเป็นอย่างมาก แต่ยังไม่ทันจะทำอะไร คนอื่นๆที่อยู่ภายในงานก็พากันล้มลงอย่างไม่มีสาเหตุ ตามมาด้วยอุกกาบาตลูกใหญ่ที่พุ่งตกลงมาในเมือง จนตึกรามบ้านช่องพังเสียหายยับเยิน ทอมมี่ที่ทำอะไรไม่ได้เลยทำได้แค่บันทึกภาพทั้งหมดเอาไว้ ทันใดนั้นเครื่องบินโดยสารก็ตกลงมาจากท้องฟ้าพร้อมกับแผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นอย่างไม่มีสาเหตุ จนผู้คนที่รอดชีวิตต้องพากันวิ่งหนีตายออกไปข้างนอก ก่อนที่แจ็คจะสังเกตเห็นว่าฮาร์ลี่แฟนสาวของเขาหายตัวไป แถมโทรศัพท์ก็ยังไม่สามารถใช้งานได้อีกต่างหาก ทอมมี่เลยช่วยเช็คตำแหน่งล่าสุดของเธอ และพบว่าฮาร์ลี่อยู่ห่างจากที่นี่ไปแค่เพียงไม่กี่กิโล ในตอนนั้นเองเสียงดังบางอย่างก็ได้เกิดขึ้น และเป็นสายฟ้าที่ผ่าลงมาอย่างรุนแรง จนทำให้ผู้คนล้มตาย รวมทั้งเมืองที่พังเสียหาย สกายล่าเลยบอกว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นมันเป็นตามที่เขียนเอาไว้ในคัมภีร์ไบเบิล คนที่มีศรัทธาเท่านั้นจะถูกพระเจ้ารับตัวขึ้นไปบนสวรรค์ ส่วนคนที่ไม่มีความเชื่อจะถูกทิ้งเอาไว้ในโลกที่กำลังล่มสลาย แต่ทอมมี่ก็ไม่เชื่อ เขาบอกว่ามันเป็นเรื่องที่แต่งขึ้น เพราะดูจากความเสียหายแล้ว มันน่าจะเป็นเอเลี่ยนที่โจมตีโลกของเราซะมากกว่า จนเมื่อทั้งสี่เดินมาได้สักพักก็มีลูกเห็บขนาดใหญ่ที่พุ่งตกลงมาจากท้องฟ้า และทำให้พวกเขาต้องวิ่งหนีเพื่อเอาชีวิตรอด จนพลัดหลงกับสกายล่าไปในที่สุด ทอมมี่ แดน และแจ็คได้มาหลบอยู่ที่ห้องสมุดประจำเมือง ก่อนที่จะได้พบกับแซมที่เป็นบรรณารักษ์อยู่ในห้องสมุดแห่งนี้ เธอจึงได้พาทั้ง3คนไปหาสกายล่าที่กำลังค้นหาคัมภีร์ไบเบิล เธอบอกว่าทุกสิ่งมันได้ถูกลิขิตเอาไว้แล้ว แต่ไม่ว่ายังไง พวกเขาก็ไม่ยอมเชื่อ และพากันออกไปค้นหาฮาร์ลี่แฟนสาวของแจ็คต่อ ทั้ง4รวมแซมเป็น5คน จึงมุ่งหน้าไปที่โบสถ์เพราะคิดว่าฮาร์ลี่อาจจะไปหลบอยู่ที่นั่น ทันใดนั้นสายฝนก็ได้ตกลงมาอย่างหนักพร้อมกับเสียงกรีดร้องของปีศาจที่ดังกึกก้องไปจนทั่วบริเวณ และเป็นสกายล่าที่ถูกบางอย่างกระชากตัวจนลอยหายไป ก่อนที่เธอจะตกลงมาพร้อมกับบาดแผลที่เกิดขึ้นบริเวณกลางหลังแดนเลยอุ้มเธอเข้าไปในโบสถ์และได้พบกับผู้คนจำนวนมากที่เข้ามาหลบภัยอยู่ภายในนั้นและเป็นโชคดีที่มีหนึ่งในนั้นเป็นพยาบาลได้สามารถช่วยทำแผลให้กับสกายล่าได้ และแจ็คก็ได้พบกับฮาร์รี่ที่อยู่ที่นี่ด้วยเช่นกัน เธอจึงถามว่าทุกคนในงานแต่งยังปลอดภัยดีใช่ไหม แต่แจ็คกลับส่ายหน้าเพราะทุกคนได้จากเราไปทั้งหมดแล้ว ต่อมาทอมมี่ก็ได้มาถามบาทหลวงว่าเรื่องพวกนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไง และคำตอบที่ได้กลับมานั้นก็เหมือนกับที่สกายล่าพูดเอาไว้ไม่มีผิดเพราะทุกสิ่งที่เกิดขึ้นมันได้ถูกเขียนเอาไว้ทั้งหมดแล้วแถมรายงานจากข่าวก็ยังแจ้งอีกว่าเหตุการณ์แบบเดียวกันนี้ได้เกิดขึ้นพร้อมกันทั่วทั้งโลกทอมมี่ที่ได้ยินแบบนั้นเลยเปิดวิดีโอที่ถ่ายตอนสกายล่าถูกโจมตีให้ดูบาทหลวงจึงบอกว่ามันคือปีศาจที่พระเจ้าส่งลงมาเพื่อจัดการมนุษย์และนี่ก็เป็นแค่การเริ่มต้นเท่านั้นต่อจากนี้พวกมันจะกลับมาอีกด้วยจำนวนที่มากขึ้นกว่าเดิมกลับมาที่สกายล่าเหมือนว่าแผลของเธอจะเริ่มติดเชื้อเลยทำให้มีไข้ที่สูงขึ้นและต้องการใช้ยาที่เก็บเอาไว้ในรถด้านนอกซึ่งการที่จะออกไปนั้นมันก็อันตรายเป็นอย่างมากแต่แดนกับทอมมี่ก็ไม่กลัวอะไรทั้งนั้นพวกเขาจำเป็นต้องออกไปเพื่อช่วยเหลือสกายล่าให้ได้และสภาพข้างนอกมันก็เหมือนกับเมืองร้างไม่มีผิดจนได้เจอเข้ากับชายคนหนึ่งที่ยืนมองพวกเขาด้วยสายตาแปลกๆและเมื่อเจอรถของพยาบาลทั้งสองก็รีบเข้าไปเอาในทันทีทันใดนั้นปีศาจตัวเดิมก็กลับมามันพยายามที่จะทำลายรถเพื่อจัดการกับทั้งคู่ให้ได้แดนกับทอมมี่ได้ตัดสินใจวิ่งหนีออกมาจนกลับเข้ามาในโบสถ์ได้สำเร็จและระหว่างที่รอให้ยาออกฤทธิ์ทอมมี่ก็ได้ถ่ายวิดีโอเหตุการณ์นี้เอาไว้เผื่อว่าพวกเขาไม่รอดจะได้มีหลักฐานว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างต่อมาทางการก็ได้ประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินว่าให้ทุกคนอยู่แต่ในบ้านและสถานที่ที่หน่วยงานจัดเอาไว้ให้เท่านั้นจนเมื่อเวลาผ่านไปอาการของสกายล่าก็ไม่ดีขึ้นเลยสักนิดเพราะยาที่ได้รับนั้นมันไม่ส่งผลต่อเชื้อโรคที่อยู่ในร่างกายทำเอาพยาบาลถึงกับงงเพราะเธอไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนและแนะนำให้เอาตัวสกายล่าไปรักษาที่โรงพยาบาลจะดีกว่าซึ่งในเวลาเดียวกันนั้นเองขณะที่บาทหลวงกำลังเทศเพื่อให้กำลังใจชาวบ้านเขาก็พูดความจริงออกมาว่าตนเองเป็นแค่นักต้มตุ๋นที่หากินกับความเชื่อทันใดนั้นเสียงกรงเล็บของปีศาจก็ได้ดังมาจากบนหลังคามันพยายามที่จะเข้ามาข้างในเพื่อจัดการกับทุกคนบาทหลวงจึงบอกให้ชาวบ้านไปแอบที่ห้องใต้ดินและทำให้พยาบาลที่ตามเข้ามาไม่ทันถูกปีศาจกระชากตัวออกไปจากนั้นปีศาจก็พยายามจะพังประตูเข้ามาบาทหลวงเลยบอกว่ามันต้องการตัวเขาแค่เพียงคนเดียวพร้อมกับเปิดประตูด้วยความศรัทธาที่มีต่อพระเจ้าและทำให้เขาถูกมันลากตัวออกไปจนเมื่อถึงตอนเช้าเสียงของปีศาจก็เงียบลงทอมมี่จึงได้เปิดประตูออกไปดูข้างนอกและได้เห็นกับสภาพของโบสถ์ที่พังยับเยินรวมทั้งตัวบาทหลวงก็ได้จากโลกนี้ไปแล้วพวกเขาจึงเดินออกไปตามถนนเพื่อจะพาตัวสกายล่าไปที่โรงพยาบาลแต่เมื่อไปถึงที่นั่นสภาพของโรงพยาบาลก็แย่กว่าที่พวกเขาคิดเอาไว้ไม่มีหมอเหลืออยู่เลยสักคนรวมทั้งยารักษาโรคก็ถูกขโมยเอาไปจนหมดแดนเลยพาสกายล่ามานอนพักอยู่บนเตียงส่วนแจ็คและทอมมี่จะลองไปสำรวจดูที่ส่วนอื่นๆของโรงพยาบาลเผื่อว่าจะเจอใครที่สามารถช่วยเธอได้ทั้งสองได้เดินไปตามทางเดินแต่ก็เหมือนว่าจะไม่มีใครที่อยู่ที่นี่เลยสักคนกลับมาที่สกายล่าเธอตื่นขึ้นมาด้วยร่างกายที่อ่อนแรงและพูดกับแดนว่าเธอเชื่อในพระเจ้าพร้อมกับจากโลกนี้ไปในอ้อมแขนของคนที่เธอรักทำให้แดนเกิดความไม่เข้าใจว่าทำไมพระเจ้าถึงต้องทำแบบนี้ด้วยทอมมี่ที่เห็นแบบนั้นเลยบอกให้แดนเงียบเอาไว้และกลับเข้ามาข้างใน แต่มันก็ไม่ทันแล้วเพราะปีศาจได้ลากเอาตัวของเขาไปด้วยอีกคนแจ็คและทอมมี่เลยรีบกลับมาหาทุกคนและได้พบกับสกายล่าที่ได้จากโลกนี้ไปแล้วและบริเวณนั้นก็ยังมีโทรศัพท์ที่ถ่ายวิดีโอทิ้งเอาไว้มันเป็นภาพของแซมและฮาร์รี่ที่กำลังหนีอะไรบางอย่างแต่สุดท้ายฮาร์รี่ก็ไม่รอดจากพวกมันและมีแค่เพียงแซมที่กลับมาหาทอมมี่ส่วนแจ็คก็ทำได้แค่กอดฮาร์รี่เอาไว้แม้ว่าทอมมี่จะบอกให้เขารีบไปที่ศูนย์ของทางการด้วยกันแต่แจ็คก็ปฏิเสธจนทั้งคู่เริ่มมีปากเสียงใส่กันจนในที่สุดเขาก็เริ่มคิดได้ว่าถ้าอยู่แบบนี้ต่อไปก็คงจะไม่มีประโยชน์อะไรทั้งสามจึงออกจากโรงพยาบาลไปด้วยกันและมุ่งหน้าไปยังค่ายลี้ภัยที่อยู่ไม่ไกลเท่าไหร่นักซึ่งที่นั่นก็มีผู้คนอยู่มากมายที่ต่างมารวมตัวอยู่ด้วยกันที่นี่และแจ็คก็ได้เปิดดูคลิปของฮาร์รี่อีกครั้งเธอพูดถึงคำสอนของพระเจ้าที่ตัวเธอศรัทธามาตั้งแต่เด็กแต่ตอนนี้เธอกลับมองว่ามันไร้ความหมายพระเจ้าไม่เคยช่วยเหลือใครและเราต้องพึ่งพาตนเองเท่านั้นก่อนที่คลิปจะตัดจบไปแค่เพียงเท่านี้ทำเอาแจ็คที่ได้เห็นถึงกับรับไม่ได้และเดินตรงไปหาบาทหลวงเพื่อหาที่ยึดเหนี่ยวจิตใจแต่ทอมมี่ก็นึกถึงสิ่งที่สกายล่าพูดเอาไว้ว่าพระเจ้าจะรับแค่ผู้ที่มีศรัทธาไปเท่านั้นส่วนแจ็คเขาได้ลงไปที่อ่างน้ำมนต์เพื่อล้างบาปโดยบาทหลวงได้รวบรวมเหล่าผู้มีศรัทธาไว้เป็นจำนวนมากพร้อมกับเทศนาและให้ทุกคนสวดมนต์ไปพร้อมกันทันใดนั้นแจ็คก็ถูกบางอย่างยกจนลอยขึ้นและฉีกเขาออกเป็นชิ้นๆต่อหน้าผู้มีศรัทธาคนอื่นๆก่อนที่ฝูงปีศาจจะถูกส่งลงมาจากท้องฟ้าและมันก็มีจำนวนมหาศาลเกินกว่าที่ใครจะรับมือได้และหนังก็จบลงแค่เพียงเท่านี้ สรุปคือทุกสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นมันอาจจะเป็นไปตามที่คัมภีร์ไบเบิลได้ถูกเขียนขึ้นเมื่อหลายพันปีก่อนพระเจ้าต้องการจะล้างโลกของเราโดยการรับตัวผู้มีศรัทธาไปและปล่อยให้คนที่ไร้ศรัทธาต้องอยู่ในโลกที่ค่อยๆล่มสลายลงซึ่งตามในพระคัมภีร์ได้กล่าวเอาไว้ว่าวันอวสานจะมาถึงก็ต่อเมื่อมนุษย์ได้รับคำเตือนมากเพียงพอแล้วภัยพิบัติทางธรรมชาติจะถือกำเนิดขึ้นทั้งแผ่นดินไหวไฟป่าพายุน้ำท่วมรวมถึงโรคระบาดที่พรากชีวิตไปทั่วโลกเพราะมนุษย์นั้นเป็นสิ่งมีชีวิตที่ไม่รู้จักคำว่าพอดีมันเต็มไปด้วยกิเลสตัณหาและเป็นข้อผิดพลาดที่พระเจ้าสร้างขึ้นดังนั้นเมื่อถึงเวลาท่านจะมารับตัวพวกเรากลับไปและสร้างขึ้นมาใหม่อีกครั้งให้มีจิตใจที่ใสบริสุทธิ์และความหมายที่แท้จริงของวันสิ้นโลกหมายถึงยุคสุดท้ายที่พระเยซูจะเสด็จกลับมายังโลกเป็นครั้งที่สองซึ่งครั้งแรกก็คือในตอนที่ท่านถูกตรึงอยู่บนไม้กางเขนเพื่อไถ่บาปให้กับมนุษย์เมื่อ 2,000 ปีก่อนและในพระคัมภีร์ยังได้บอกอีกว่าชนชาติที่ถูกกดขี่จะกลับมายิ่งใหญ่การเมืองที่ตึงเครียดจะทำให้เกิดสงครามปัญหาทางเศรษฐกิจจะทำให้ผู้คนอดอยากซึ่งเมื่อมองดูตามปัจจัยต่างๆแล้วจะเห็นว่าทุกสิ่งล้วนแล้วแต่มีต้นเหตุที่เกิดมาจากมนุษย์มันจึงไม่แปลกอะไรถ้าวันหนึ่งท่านจะทวงชีวิตของพวกเรากลับคืนไป ซึ่งในหลายๆความเชื่อก็มีการบอกถึงวันสิ้นโลกเอาไว้ อย่างเช่นศาสนาพุทธที่เขียนเอาไว้ในพระไตรปิฎกว่าโลกของเราจะถูกทำลายด้วยภัยพิบัติต่างๆ แต่ไม่ใช่ฝีมือจากพระเจ้า และมันจะเกิดขึ้นเองเมื่อถึงเวลาเท่านั้น และศาสนาอิสลามได้ถูกเขียนเอาไว้ในคัมภีร์อัลกุรอานว่าวันสิ้นโลกจะถูกเรียกว่าวันกิยามะ เป็นวันที่เปิดบัญชีตรวจสอบความดี และความชั่วของมนุษย์ อย่างที่อัลเลาะห์ได้ตรัสเอาไว้ในคัมภีร์ เหล่าผู้มีศรัทธาและประพฤติตามคำสอนเท่านั้นที่จะได้รับผลบุญ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะมีใครรอดไปจากวันสิ้นโลกนี้ได้ หนังเรื่องนี้ได้คะแนนจากเว็บ IMDb ที่ 4.3 คะแนน และเว็บ Rotten Tomato ให้คะแนนหนังเรื่องนี้ที่ 60% ถ้าคุณชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปใหม่ๆต่อไปด้วยนะครับ